สวัสดีค่ะชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม 2567 นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะว่าในเดือนนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดือนนี้เราจะมีไพ่ใบชาเข้ามาด้วยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้ The Hangman Wheel of Fortune 6ถ้วย 6เหรียญ 9ถ้วย 8ถ้วย The Emperor Queen of Pentacles 7ถ้วย แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ส่วนสำรับนี้จะบอกในเรื่องของความรู้สึก ความคิดแล้วก็อารมณ์ข้างในของเรานะคะ แล้วก็ไพ่ใบชาจะบอกในเรื่องของสถานการณ์หลักๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเรียงไพ่ใหม่แล้วเรากลับมาเจอกันนะคะ สำหรับภาพรวมในเดือนนี้ของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ จะเป็นเดือนที่พวกคุณจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะ ในบางคนเนี่ยอาจจะได้เปลี่ยนอาชีพหรือว่าเปลี่ยนงานนะคะ หรือเปลี่ยนไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ที่มันมีความดีมากกว่าที่เราเคยอยู่นะคะ แต่ก่อนที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ พวกคุณอาจจะรู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกถูกบีบบังคับจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานในเรื่องของอาชีพเนี่ยโดดเด่นมากๆนะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงาน ในเดือนนี้มีโอกาสสูงมากๆนะคะ ที่จะได้ไปนะ แล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเอ็นดูเมตตานะคะ แล้วก็การแก้ไขปัญหาดี การรับมือ การจัดการกับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นทำได้ดีนะคะ แต่ว่าอย่าทำอะไรที่มันผิดกฎผิดระเบียบ หรือว่าไม่ถูกต้องเด็ดขาดนะ เพราะว่าถ้าเกิดทำเนี่ยมันจะมีปัญหา มากมายตามมาให้เราต้องแก้ไขให้ต้องจัดการนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ติดขัดหรือว่ามีเรื่องใดไม่สบายใจนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณจะพบเจอทางแก้ทางออกนะ แล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงขึ้นไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะคะ พวกคุณกำลังจะได้เข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ หรือว่าสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงได้โยกย้ายไปทำในสิ่งที่เราอยากจะทำมากขึ้นนะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ การงานในเดือนนี้น่ะจะเป็นเดือนที่พวกคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างที่จะกดดันนะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกิดขึ้น หรือว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการที่เราต้องยอมจำนนให้กับอะไรบางอย่างนะคะ หรือถ้าเกิดใครที่อยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพอยู่แล้วเนี่ย ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนนะ แต่มองว่าที่เดิมก็ไม่ได้แย่นะคะ มันยังมีคนที่พอจะช่วยเหลือเราได้อยู่นะ แล้วก็ผลงานของพวกคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะ แต่การไปในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการไปเพื่อที่จะทำให้เราได้เติบโตขึ้นนะคะ ได้ไปอยู่ในตำแหน่งที่มันสูงมากขึ้นนะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งมันจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ กับการที่พวกคุณจะได้ก้าวออกไปเพื่อที่จะเติบโตนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ในเดือนนี้พวกคุณก็จะประสบความสำเร็จดีนะ แล้วก็จะค่อนข้างพึงพอใจกับผลลัพธ์ในงานของตัวเองมากๆด้วย แล้วก็ทั้งคนที่จะโยกย้ายแล้วก็คนที่จะอยู่ที่เดิมเนี่ย ระหว่างทางพวกคุณอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าอาจจะมีปัญหาที่ มันจะเข้ามาทดสอบเราได้บ้างนะ หรือว่าอาจจะมีบทเรียนอะไรใหม่ๆที่พวกคุณจะต้องเรียนรู้นะ หรือว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติในการมองมัน อยู่สักนิดนึงนะคะ ทำให้บางคนอาจจะค่อนข้างที่จะกดดันหรือว่าค่อนข้างที่จะมีความลำบากใจอยู่บ้างนะคะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะ ในเรื่องของงานมีอะไรที่พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีก ในเรื่องของการทำงานน่ะ ผลงานดีนะคะ แล้วก็จะสามารถเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาทดสอบได้ แต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอิสระในการทำอะไรเท่าไหร่นักนะ หรือว่าอาจจะมีภาระหน้าที่ที่เราจะต้องเข้าไปรับผิดชอบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองมากนัก หรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรอบข้างมากนักนะ แล้วก็มันจะมีปัญหาหรือว่ามีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ทำให้พวกคุณจะต้องเข้าไปจัดการ ต้องเข้าไปแก้ไข นะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ จะสามารถแก้ไขได้รับมือได้ ไม่ต้องกังวลนะ แล้วก็พยายามอย่าป่วยใจเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อย่ายึดติดอยู่กับความผิดพลาดผิดหวังเสียใจในอดีตเด็ดขาดนะ อย่าอยู่กับอารมณ์ที่มันจะบั่นทอนเรานะคะ ทำอะไรก็ตามนะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ พวกคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้อย่างที่เราอยากทำนะ มองว่าในภาพรวมของในเรื่องของการงานเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่มันดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็พวกคุณที่ก่อนหน้านี้เคยติดขัด หรือว่าในเดือนนี้ที่มันอาจจะติดขัด หรือว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวมันกำลังจะผ่านไป เดี๋ยวมันจะดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ เพียงแต่มันจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรู้สึกของเรานะ ที่เราอาจจะต้องแบกรับภาระหน้าที่ในเรื่องของการทำงานไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะต้อง ทุ่มเทให้กับมันมากๆนะ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึก ท้อใจหรือว่าอาจจะน้อยใจ บางอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ผลลัพธ์ในตอนท้ายของมันจะดีมากๆนะ โอเคมาดูกันต่อในเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินที่จะต้องเข้าไปจัดการต้องเข้าไปเคลียร์นะ แต่ถ้าพวกคุณติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ ยังพอมีคนที่ พอจะช่วยเหลือเราได้อยู่นะ หรือว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสามารถหมุนเงิน หรือว่าหาเงินได้ทันเวลานะคะ หรือถ้าเกิดใครที่คิดจะไปกู้ยืมหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินใดกับสถาบันการเงินเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จดีด้วยนะคะ แต่ว่าอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะคะ แล้วก็อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ มาดูกันเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ในเดือนนี้มีอะไรที่ พวกคุณควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ย พวกคุณจะเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ หรือว่าในบางคนเนี่ยอาจจะเห็นโอกาสในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ติดขัดในเรื่องของการเงินเนี่ย ยังพอมีคนที่ สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้อยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังรอคอยเงิน อะไรอยู่ก็ตามนะ มันอาจจะได้ช้าหน่อยนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย แล้วก็อย่าใช้จ่ายเกินตัวเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสภาพคล่องดีๆนะ มองว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย พวกคุณอาจจะค่อนข้างกังวลกับค่าใช้จ่ายที่มันเยอะอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าจะสามารถหมุนเงินได้ทันนะคะ หรือว่าจะสามารถหาเงินมาได้อย่างทันเวลานะ โอเค มาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ให้ระมัดระวังอาการเจ็บป่วยอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ หรือว่าโรคที่เราเคยเป็นอยู่เนี่ย บางทีมันอาจจะปะทุหรือว่ากลับมาเป็นซ้ำได้นะ อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ทำอะไรอย่าเคร่งเครียด แล้วก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนะ ในเดือนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังอาการของโรคเก่ากำเริบ แล้วก็อาจจะคิดเครียดวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ